มีเวลามาเติมเต็ม พื้นฐานชีวิตไว้ ความรู้คือหัวใจในอนาคต เรียนรู้ตลอดเวลา เปิดมาดูช่องนี้ ความรู้มีให้ดูฟรีๆที่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆและน้องทุกคน กลับมาพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ และเบสนพธิราเอกสิทธิชัยกันอีกครั้งนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยง ทางสถานี ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการแห่งนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมที่พวกเราจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะมาเริ่มต้นเรียนกันใหม่ในเทอมหน้านะคะ แต่ก็มีเพื่อนๆน้องๆหลายคนที่ไม่ทิ้งการเรียน ยังคงเรียนพิเศษเพื่อเสริมความรู้กัน และอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ทุกๆคนไม่ลืมการเรียน นั่นก็คือการมารับชมรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นั่นเองค่ะ สำหรับรายการของเราในวันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ แทนค่าเลยค่ะ C1 คือ 5 ปริมาตร 5 C2 ติดไว้สิ V2 6 C รวมผสมกันแล้วได้ 2 V รวม 14 คิดตอนนี้ติดตัวแปรแค่ C2 น้องคิดเลขหา C2 ออกมาได้นะจ๊ะ
วิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Biomedical Engineering จะศึกษาวิจัยนะครับและเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะครับการใช้เทคโนโลยีในทุกสาขาที่เป็นสาวิทยาการเข้ามาใช้ในเรื่องของการแพทย์
ได้เวลาของห้องติวเข้มกันแล้วค่ะ ในวันนี้เราจะได้ทบทวนวิชาเคมีกับอาจารย์เดือนเพ็ญฉายทองดี ใครที่ยังไม่มีเอกสารประกอบการรับชม ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ ที่ www.etvthai.tv หรือที่ www.ceted.org ค่ะ พร้อมกันแล้ว งั้นตอนนี้ก็ไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอานะคะ วันนี้จะเรียนกฎเบสนะคะ ภาคต่อภาคที่2อ่ะหยิบหนังสือขึ้นมานะคะ ทุกคน เป็นไงบ้างครั้งที่แล้วได้กลับไปทบทวนไหม โอ้โห เป็นคนไม่โกหกเลยนะคะ เยี่ยมจริงๆนะคะอ่ะ เราเปิดไปทำกันนะจ๊ะ ข้อ 10 หน้า 11 ค่ะ นำสารละลายกรดอะซิติก เข้มข้น 5 จำนวน 5 ผสมกับกรดอะซิติกอีกบีเกอร์หนึ่ง pH เท่ากับ x จำนวน 6 จากนั้นเติมน้ำจนมีปริมาตรเป็น 14 ได้สารละลายความเข้มข้นใหม่เป็น 2 โมลาร์หาค่า x เอาล่ะ ข้อนี้คิดอะไรไม่ออกให้วาดรูปนะคะบีเกอร์แรกจ้า เห็นไหมบีเกอร์แรก ความเข้มข้น 5 โมลาร์จ้า ปริมาตร 5 dm กำลัง 3 เห็นไหม ผสมกับอีกบีเกอร์หนึ่งค่ะ ไม่บอกความเข้มข้นแต่ให้ค่า pH มาก็ใส่ไปเลย pH เท่ากับ x ปริมาตร 6 นี่ จากนั้นมีการเติมน้ำน้ำเท่าไหร่ ก็ไม่ทราบก็ว่าไปก่อนชืบผสมกันช่วงเชงช่วงเชงช่วงเชงปุ๊บบอกว่าจะมีปริมาตรเป็น 14อ่ะความเข้มข้น 2 โมลาร์ วาดรูปเสร็จนึกถึงสูตรอะไรจ้าที่รัก C1 V1 บวก C2 V2 เท่ากับ C รวม V รวม โอเคไหม โอเค เพราะฉะนั้นเอาละมาเลยค่ะ ใส่รอย C1 V1 บวก C2 V2 เท่ากับ C รวม V รวม เอาละค่ะ แทนค่าเลยค่ะ C1 คือ 5 ปริมาตร 5 C2 ติดไว้สิ V2 6 C รวมผสมกันแล้วได้ 2 V รวม 14 คิดตอนนี้ติดตัวแปรแค่ C2 น้องคิดเลขหา C2 ออกมาได้นะจ๊ะ พี่คิดให้ ได้ 0.5 โมลาร์ แล้วไงอะบางคนบอกเสร็จแล้ว บ้าเหรอเขาถามค่าอะไร ค่า x x ก็คือค่า pH เอาแล้วนะคะ ขออนุญาตทดนิดนึงอย่าเพิ่งจดนะ การจะหา pH จากสูตรครั้งที่แล้วเราเคยบอกแล้วค่ะ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นโปรตอน เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะหาเจ้าค่า pH ได้ น้องจะต้องอะไรคะ ทราบความเข้มข้นโปรตอนมาใส่ตรงนี้เสียก่อนถูกไหมดังนั้นลำดับต่อมาพี่หาความเข้มข้นโปรตอนก่อนนะจ๊ะ จากสูตรเท่ากับ root Ka คูณด้วย C เอ๊ะ C ไหนพี่ นี่น้องค่ะ น้องจะหาค่า pH ของตัวนี้ถูกไหม แสดงว่าน้องก็ต้องใช้ข้อมูลจากบีกเกอร์ใบที่2ค่ะ แสดงว่า C ตัวนี้ต้องเป็น C2 C2 แทนค่าจ้า Ka เท่ากับ 1.8 คูณ 10 กำลังลบ 5 ค่ะ C2 เท่ากับ 0.5 นี่เลขข้างในที่ปรับให้มันดูรูปสวยงามนิดหนึ่งนะคะ เป็น9คูณ10กำลังลบ6เย่ เอาล่ะ นี่ง่ายมากเลยรูท9ออกมาเป็นยากมากนะ3รูท10กำลังลบ6ออกมาเป็น10กำลังลบ3ค่ะ เอาล่ะ พี่ถามให้มันง่ายๆกว่านี้ได้ไหมคะ <laughs> หาค่า pH ค่ะ เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นโปรตอนค่ะ น้องก็แทน3คูณ10กำลังลบ3ในเนะ พี่จะมีอะไร เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ เพราะสำหรับเรื่องกรดเบสน้องจะเจอ pattern อันเนี้ยเยอะมากๆเลย โอเคไหม pattern ขออนุญาตนี่เขียนในด้านขวามือนี่ น้องจะเจอ pattern การหาค่า pH อยู่ในรูปลบล็อกค่ะ พี่แทนตัวเลขเป็น a คูณด้วย10กำลังลบ b น้องจะเจอในรูปแบบนี้เยอะมากค่ะ ถ้าน้องเจอรูปแบบนี้ตอบเลยนะคะว่าคำตอบจะออกมาเท่ากับ b เห็นไหม เอาข้างบนเลขยกกำลัง10ตัวนี้ แล้วก็ลบ ล็อก a ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น ถ้าน้องไปเจอคำถาม เฮ้ย ให้หาค่าลบล็อก2คูณ10กำลังลบ5ทำไง เฮ้ย เอาเลขยกกำลังว่ะ5เลียนแบบลบล็อก2ค่ะ เอาล่ะ พี่ ไอ้พวกติดล็อกไม่เห็นข้อสอบเขาบอกเลย หนูทำไงดีคะ น้องต้องจำได้สำหรับค่าล็อกบางค่าค่ะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่3ของหนังสือเรียนของน้องค่ะ ลองพลิกไปหน้าที่3เจ้า ค่าล็อกที่น้องเรียกว่าควรรู้ อุ๊ย พี่พิมพ์ผิดนิดนึง ไม่ใช่ควรรู้ ต้องรู้จำไว้นะคะ ในข้อสอบเนี่ยเขาไม่ให้มา น้องจะต้องจำได้ เช่น ล็อก2น้องกรี๊ดทันทีมันคือ 0.3 ล็อก3ที่ประมาณเวลาทำข้อสอบ 0.5 ล็อก4เป็น 0.6 ล็อก5 0.7 แบบนี้กรี๊ดจำให้ได้ กลับมาหน้า 11 ข้อ 10 ของเรา กลับมาข้อ 10 ไอ้ที่เราค้างไว้ ถ้าน้องจำได้ ล็อก2คือ 0.3 ค่ะ คิดเลขออกมา 5 ลบ 0.3 4.7 ประมาณนี้ เอานะคะ พอพี่ให้เทคนิคเสร็จมาทำซิทำไง B คืออะไร เลขยกกำลังของ10 3 ลบล็อก 3 สมมุติว่าน้องจำได้แล้วไอ้ค่าล็อกที่พี่ให้ท่องล็อก3เท่ากับ 0.5 เก่งมากอ่ะน้องทุกคนตอบอันนี้น้องตอบได้แน่นอนตกลง3ลบ 0.5 ออกมาเป็น 2.5 เย่ได้แล้วค่ะ เห็นไหม เอาละมาข้อ 11 ค่ะ ข้อ 11 บอกว่ากรด HA นะคะมีค่า Ka เท่านี้ ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตรค่ะ นำมา 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรละลายน้ำได้สารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรมี pH เท่ากับ 4 ให้หามวลโมเลกุลของกรดนี้ค่ะ วาดรูปก่อนนะจ๊ะจะได้ง่ายขึ้นพี่วาดรูปบีกเกอร์อันหนึ่งความเข้มข้นร้อยละ 30 ใส่เลยอย่าลืมนะคะในการวาดรูปสิ่งที่สำคัญนะคะในการระบุไปก็คือความเข้มข้นกับปริมาตรนะจ๊ะใส่ไปร้อยละ 30จ้ะ ปริมาตรเท่าไหร่อายุพี่ค่ะ ใครบอก80 20นะเดี๋ยวบอก80เดี๋ยว ละลายน้ำก็คือเหมือนกับนำมาใส่น้ำนั่นเองถูกไหมเอาละ ปึ๊บ ได้สารละลายที่มี pH เท่ากับ4ป๊าบใส่ไปจ้ะ ปริมาตร100ค่ะ ทวนนิดนึงไม่ต้องจดนะทวนนิดหนึ่งครั้งที่แล้วในเรื่องกรดเบสนะคะอย่างเช่น pH เท่ากับ 13 อย่างเงี้ยมันก็จะได้ความเข้มข้นโปรตอนออกมาเท่ากับ 10 กำลังลบ 13 ค่ะดังนั้นนี่บีกเกอร์อันนี้ pH เท่ากับ 4 นั่นแปลว่ามันจะให้ความเข้มข้นโปรตอนออกมา 10 กำลังลบ 4แล้วไงพี่ อ่ะมา น้องเชื่อไหมว่าจากข้อมูลบีกเกอร์ทางขวามือเนี่ยเราจะสามารถหาความเข้มข้นของบีกเกอร์ทางขวามือได้ค่ะ เพราะอะไร เอาแล้วนะพี่บอกว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันสามารถหาค่า C2 ได้ค่ะ ไม่เชื่อลองแทนในสูตรนี้ความเข้มข้นโปรตอนเท่ากับ root Ka คูณด้วย C คิดสินี่ไงเราทราบความเข้มข้นโปรตอนแล้วเท่ากับ10กำลังลบ4ถูกปะเนี่ยเราทราบแล้ว10กำลังลบ4 Ka โจทย์ก็ให้มาแสดงว่าเหลือ C อย่างเดียวค่ะเพราะฉะนั้นพี่เขียนเป็น C2 นิดนึง เอานะ พี่แทนค่าค่ะเพื่อจะหาค่า C2 ความเข้มข้นโปรตอน10กำลังลบ4ค่ะ Ka โจทย์บอก10กำลังลบ8ติด C2 เจอรูทแบบนี้หมั่นไส้รูททำไงดี ยกกำลัง2ค่ะเพราะฉะนั้นพี่ยกกำลัง2โอเคนะคะทั้งสองข้างของสมการด้านซ้ายมือจาก10กำลังลบ4ลบกำลังยกกำลัง2เป็น ลบ8ขวามือยกกำลัง2รูทหายไป เหลือแค่นี้ ซ้ายมือ10ลบ8ขวามือ10ลบ8ทำไงจ๊ะตัดกันได้ใครบอก0 1นะคะน้องนะเพราะฉะนั้นพี่ได้ความเข้มข้นของ C2 ออกมา1โมลาเย่ เอ๊ะ ได้ C2 มาแล้ว มันคือการเติมน้ำคือการเจือจางเข้าสู่กรณีที่1ที่เราเคยเรียนกันในครั้งที่แล้ว C1 V1 เท่ากับ C2 V2 เอ๊ะเราทราบอะไรบ้างไหนลองใส่ให้เจ้คนสวยดูซิ C1 ใส่ไป V1 ปริมาตรของบีเกอร์ใบแรก20 C2 ที่เราหามาคือ1 V2 คือ100กรีดแทนในสูตรนี้เราจะได้อะไรออกมาคะ C1 ออกมาค่ะ คิดเลขออกมาได้เท่ากับ5โมลาร์นะคะคราวนี้พอเราได้เสร็จคิดค่ะมันยังไม่เสร็จค่ะ ก็ถามหามวลโมเลกุลค่ะ พี่จะบอกอะไรให้นะ ตอนนี้เหลือข้อมูลอันเดียวค่ะ เราเคยแปลงร้อยละต่างๆมาแล้วค่ะ นั่นแปลว่าถ้าน้องแปลงร้อยละ30ในบีกเกอร์ที่1น้องแปลงได้ต้องบอกว่ามันจะเท่ากับ5โมลาร์ไงถูกไหมสิ่งที่น้องได้มาหมายถึงถ้าน้องแปลงไอ้ความเข้มข้นร้อยละ30เนี่ยมันคือ5โมลาร์ของอีกหน่วยหนึ่งไอ้จากความสัมพันธ์อันนี้แหละน้องจะหามวลโมเลกุลของสิ่งที่เขาถามได้ค่ะ ดังนั้นเรามาลุยกันในที่เหลือเห็นไหมพี่เว้นที่ไว้ค่ะ เอาล่ะ พี่จะหา ค่า C1 ค่ะ มันก็ต้องเอาโมลหารด้วยปริมาตรในหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรเจ้า เห็นไหม ทวนนิดนึง ร้อยละ30โดยมวลต่อปริมาตรแปลว่าอะไรสารละลาย100มีเจ้าตัวถูกละลาย30ประมาณนี้ทุกคนน่าจะตอบได้ แต่สิ่งที่ยากคือหน่วยมวลต่อปริมาตรค่ะ มา พี่แอบเขียนบนโจทย์เลยนะร้อยละ30หมายถึง มี HA ก็คือตัวถูกละลายเนาะ30กรัมค่ะ ในสารละลาย ร้อยละเทียบกับ100จำไว้ค่ะมวลต่อปริมาตรเนี่ย ตัวนี้ตัวถูกละลายออกมาเป็นกรัมแต่ปริมาตรต้องหน่วย cm กำลัง3เสมอนี่คือสิ่งที่เด็กพลาดจุดจุดหนึ่งนะคะจำไว้เลยนะคะมวลต่อปริมาตรเนี่ยมันจะแปลงออกมากรัม อีกตัวหนึ่งเป็น cm กำลัง3เสมอค่ะจำไว้เลยค่ะกรัมกับ cm กำลัง3เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับโจทย์ให้ข้อมูลมาว่ามีตัวถูกละลาย30กรัมและก็บอกว่าปริมาตรสารละลายมี100ลูกบาศก์เดซิเมตรเจ้า ดังนั้นเรามาลุยกันเลยค่ะ ปึ๊บมาแทนในนี้เลยค่ะ โมลเท่ากับมวลสารก็คือ30กรัมหารด้วยมวลโมเลกุลที่เราไม่ทราบที่สมมุติเป็น x นี่ หารด้วยปริมาตรสารละลายเหมือนมี1อะไร100แต่ถ้าแทน100เป็นไงฉลาดไหมไม่ฉลาดนี่100 cm กำลัง3ต้องทำเป็น dm โดยการหารด้วย พันค่ะเก่งมาก แล้วพี่บอกว่าสิ่งที่เราหา แป๊บแบบนี้ต้องจับเท่ากับค่า C1 ก็คือ5นั่นเองค่ะ พี่วงสีเขียววงสีเขียวแบบนี้แปลว่าอะไร เหลือแค่นี้ละน้องแก้หาค่า x ได้บอได้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นน้องแก้สมการหาค่า x ออกมา ได้เท่ากับ 60 ค่ะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นในการทำเคมีรบกวนวาดรูปก่อนนิดหนึ่งนะคะแล้วค่อยวิเคราะห์ว่าเราขาดอะไรบ้างนะคะ หัวข้อต่อไปจะพูดถึงเรื่องเกลือค่ะเปิดไปหน้า12ค่ะเกลือตัวนี้หมายถึงอะไร เวลากรดผสมเบสเนี่ยมันจะเกิดอะไรเกิดเกลือขึ้นมาถูกไหมคะ เอาล่ะคราวนี้เรามาดูพร้อมกันค่ะ อันที่หนึ่งค่ะถ้าเกลือที่เกิดจากตัวพ่อตัวแม่ที่เป็นแก่ทั้งคู่เช่นเกิดจากกรดแก่ไปผสมกับเบสแก่มันจะเกิดเกลือที่เรียกว่าเกลือกลางเกลือกลางหมายถึงอะไรคะมี pH เท่ากับ 7ง่ายมากตอบได้เพราะอยู่ในหนังสือนะคะ อันที่สองค่ะถ้าเกิดจากกรดแก่กับเบสอ่อนเนี่ยมันจะไปทางตัวแก่ เห็นไหมแสดงว่าอะไรคะเกลือตัวนี้จะมีฤทธิ์เป็นเกลือกรดคำว่าเกลือ